สวยสี่นาทีสี่นาทีเอา เกี่ยวได้ไง ที่ชงสวยๆสุทธิเกียรติ ครับสิบสิบเอ็ด โอ้ยณัฐวุฒิบุญเพิ่ม นี่ว่าไงสุทธิเกียรติพันเสนแก้วเรียบร้อย สี่ราชนาวี สี่ราชนาวี ครับโอ้โหโยชิเกี่ยวได้ไง ลงหน่อยลงนี้สี่ครับ แต่ก็ต้องมีหนึ่งเดียวที่ได้แชมป์
เริ่ม ศูนย์ ศูนย์
ณัฐวุฒิบุญเพิงจี้มาที่บอลสุทธิเกียรติ ลูกนี้ยอด
ตะพือได้แต้ม ศูนย์หนึ่ง
หรือเจ้าจ้อย จ้อยลูกนี้ว่าไง
ตะพือได้แต้ม ศูนย์ สอง
ที่เปิดป้ายขยับอีกนิดนึงครับผมมองไม่เห็นสกอร์อ่าบางสกอร์ขอบคุณมากครับผมเอาดูกันครับลูกนี้หยอดติดบล็อกโอ้สีราชนาวี
พีเคเฮาได้แต้ม
สองต่อหนึ่ง เสิร์ฟหนักหน้าละแต้มครับปีก่อนเล่นให้มานอนนี่แหละลูกนี้หยอดโอ้ย
Pk House ได้แต้ม
หน้าละแต้ม ตาหยอดไปลูกนี้ว่าไง
ลูกออก
ผู้ตัดสินยกออกครับเป็นแต้มของพีเคเฮา
Pk House ได้แต้ม สองสาม
สองต่อสามเสิร์ฟหนักลูกนี้เปิดโอ้ย
ตะพือได้แต้มเป็นส่ง
เอาละครับครับ
สามเท่า
สามต่อสามว่าไง เสิร์ฟเปิดได้ โยชิชงสวยๆสุทธิเกียรติเลยลูกนี้เรียบร้อย
ได้แต้ม
ไทยครับสำหรับเจ้า
สาม สี่
ฝั่งนี้เยาวชนทีมชาติไทยทั้งสามเลยนี่ว่านะครับ สำหรับตะเพิดตะพือครับโอ้
ตะพือได้แต้ม
เหมือนกันครับ
สาม
เข้าไปเก็บซีราชนาวีณัฐวุฒิเสิร์ฟลูกนี้ออกครับ
ห้า หก สาม Pk House หกสี่
ไอพิสิทธิ์ เสิร์ฟยอดได้อยู่ซันนี่ชงให้สวยสี่ราชนาวีเตะติดบล็อกโอ
ตะพือได้แต้ม้ เจ็ดสี่
พิสิทธิ์เสิร์ฟหนักเปิดได้ชงสวยๆสี่ลูกนี้ยังได้อยู่เอาต้องเก็บเจ้าต้าลูกนี้ครับโอ้ย
ได้แต้ม
ครับมาที่พันตีประเชิญลาภให้ครับมาชมกันต่อลูกนี้ยอดว่าไงปรเมศชงก็สวยบอลสุทธิเกียรติโอ้เอาคืนครับ
สี่ แปด Pk House ได้แต้ม
เอาคืนครับสี่
ห้า แปด
ห้าต่อแปดณัฐวุฒิบุญเพิ่มเสิร์ฟโอ้ยเอาละ
พีเคเฮาได้แต้ม
เริ่มใช้
หก แปด
ว่าไงชงสุทธิเกียรติโอ้
พุทธพือได้แต้ม
ย
เก้าหก
ว่ากันต่อพิสิทธิ์ยอดเอาซันนี่ได้อยู่สี่ว่าไง กดหายเหมือนกัน
พีเคเฮาได้แต้ม เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดพิเศษกดหนักๆครับลูกนี้
พุทธพือได้แต้ม
โอ้โหทั้งสองทีมครับ
สิบเจ็ด
ไม่ว่า Pk House แล้วก็ผู้จัดการร้านตะพุตะพืออ้าวซันนี่ชงให้สวย สี่ราชนาวีเรียบร้อย
พีเคเฮาได้แต้ม แปดสิบ
มาชมเกมกันต่อครับยอดลูกนี้ปรเมศเปิดกระสอบที่ลอยเก็บงานได้หรือเปล่าสุดที่เกียรติ
ครับ
ไม่ต้องห่วงครับเรามีผู้ตัดสินจากสมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทยครับ มัน เรามีหลักสูตรแล้วก็ตัดสินกันอยู่ครับ
ลูกดีครับ พุทธพือได้แต้ม
ถ้าไม่แน่ใจก็จะมาประชุมกันอย่างนี้ครับแล้วก็
แปดสิบเอ็ด
เสิร์ฟยอดว่าไงปรเมศลูกนี้ส่งให้สวยสุดที่เกียรติโอ้
พุทธพือได้แต้ม
ย
แปดสิบสอง ดี Pk House ได้แต้มสิบสองเก้า
ว่าไงพิเศษยอดเปิดได้ชงเคยสวย สี่ราชวี เตะติดเน็ตเปครับลูกเมื่อสักครู่ครับผม
พุทธพือได้แต้ม สิบสามเก้า
ลูกนี้เธอโอ้ย
พือได้แต้ม
จี้มาที่ เสิร์ฟลูกนี้ว่าไงชงสวยเตะเตะเรียบร้อยครับพีเคเฮา
พีเคเฮาได้แต้มเป็นทรง Pk House เป็นตัวผู้เล่น สิบสิบสี่
สิบสี่อ้าวมีการเปลี่ยนตัวครับสำหรับ
ดี
ทีม Pk House ส่งแก๊ปสายฟ้าลงมาครับมาเน็ตสิบสี่เสิร์ฟ
พีเคเฮา ได้แต้ม
ลูกนี้หนักมาเปิดได้อยู่ สุทธิเกียรติยอ
ตะพือได้แต้ม
ด
สิบเอ็ดสิบห้า ตะพึดตะพือได้แต้มได้ สิบหกสิบเอ็ด
กันต่อ พิเศษยอดเอาซันนี่ที่ทุกแกชงให้สวย สีราชวียังได้ไหมโอ้ย
สิบหกสิบสอง
ดูกันต่อ เสิร์ฟดักลูกนี้
ออก
ลูกออกไปครับเป็นแต้มของพี
พีเคเฮาได้แต้ม สิบหกสิบสาม
ตาได้แต้มโอ้โห
พีเคเฮาได้แต้มเป็น
ปัก
สิบสี่สิบหก
ลูกนี้เสิร์ฟมาเปิดได้ว่าไงสุทธิเกียรติเรียบร้อย
ตะพือได้แต้มสิบสี่สิบเจ็ด
ต่อสิบเจ็ด ลูกนี้เสิร์ฟนะครับมาแล้วครับโอ้ย
สิบห้าสิบเจ็ด
สิบห้าต่อสิบเจ็ด ลูกนี้เสิร์ฟหนักอีกแล้วครับได้อยู่ครับว่าไงสุทธิเกียรติต้องแก้ไขโอ้
ตะพือได้แต้ม
ย ลูกนี้กระทืบลงนี่จริงๆครับคู่นี้
สิบแปด สิบห้า
ลูกนี้เสิร์ฟหนักสี่มาที่ฮันนี่เปิดสบายชงไว้สวยสี่ เรียบร้อย
เอาได้แต้ม
อำเภอพนาจังหวัดราชเจริญครับแฟชั่นไทยแลนด์ครับมาดูเกมเสิร์ฟพิเศษโอ้
พีเคเฮาได้แต้ม
ย กำไรพี่น้องอำเภอพนาล้วนครับมาจากประเทศไทยครับ
สิบแปด สิบเจ็ด
ครับ ชมกันต่อโอ้ยสองลูกติดแล้วครับมาแล้วครับ
พีเคเฮาได้แต้มเป็นทรง
สิบแปดเข้าชมกันต่อครับ ว่าไง ลูกนี้มาเป็นโอ้
สิบเก้าสิบแปด
สิบเก้าสิบแปดครับ ว่าไงลูกนี้แก็บสายฟ้าเสิร์ฟเบาๆมาเปิดได้โยชิชงสุธิเกียรติเตะยอดโอ้
แต้ม สิบเก้าเท่า
สิบเก้าต่อสิบเก้า เสิร์ฟยอดลูกนี้โอ้
เสียว คุณตะพือได้แต้ม
ย ยัง
ยี่สิบสิบเก้า
ยี่สิบต่อสิบเก้าว่าไงเสิร์ฟเปิดได้ครับว่าไง Pk House สี่อะไร ตีเสมอได้เดี๋ยวคู่ไม่เกินยี่สิบห้าครับ
เดี๋ยวได้ ยี่สิบเท่า
ว่าไง มาแล้วเสิร์ฟเปิดได้ โชงสวยๆสี่นาทีเอา เกี่ยวได้ไง ไม่อยากจะเชื่อครับลูกนี้ครับ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบครับสายฟ้า แก๊ปเสิร์ฟลูกนี้เปิดได้ครับโยชิโชว์สุดเกียรติลูกนี้
เอาได้แต้มยี่สิบสองยี่สิบเกม
เอาละครับ เอาชมกันต่อ ไป
พีเคเฮาได้แต้ม
โอ้ ยปีครับ ไปต่อ
ศูนย์สอง
ขอบคุณท่านว่าที่พันตรีพัชราภิอาจารย์ครับ
ออก
ที่ นะครับ
Pk House
ดูจากอำเภอเล็กๆครับขนส่งครับ
สาม ศูนย์
ไปกันต่อว่าไงสุทธิเกียรติเตะเรียบร้อย
ตะเบือตะพือได้แต้ม
กัน
สามหนึ่ง
ชอบทีมไหนครับ จัดไปกับสายฟ้า ลูกนี้กดจมเลยครับ
สี่หนึ่ง Pk House ได้แต้มเปลี่ยนส่ง
ถ้วยมบกครับ
หนึ่ง ห้า
มาชมกันต่อ หนึ่งต่อห้ากดหนักๆลูกนี้เปิดได้อยู่ชง ลูกนี้ยอดเอายังได้อยู่ต้าว่าไงชงให้สุทธิเกียรติโอ้ย
ตะพึดตะพือได้แต้ม ยี่ ตะพึดตะพือได้แต้ม สามห้า
สามต่อห้า ตาดาแต้มว่าไงกดหนักมาลูกนี้
ออก
ออกนิดเดียว
หกสาม
สายฟ้าว่าไงเสิร์ฟยอดมาโอ้ลูกนี้พิธีปิดการแข่งขันครับ
ออก หก สี่
ลูกนี้เสิร์ฟเปิดสวยๆชงสวยๆโยชิสุทธิเกียรติเตะติดบล็อกออกไป
ตะพือได้แต้มหกห้า
ยับสายฟ้าเสิร์ฟออกลูกนี้
ออก หกเท่า Pk House ได้แต้ม หก เจ็ด ตะพึดตะพือได้แต้ม
ลูกนี้เสิร์ฟเปิดได้ชงได้หลังเท้าต้องแก้ไขโอ้ไม่ไหวครับลูกนี้
ตะพึดตะพือได้แต้มเป็นส่ง เจ็ดแปด
แปด ลูกนี้เสิร์ฟมาเปิดได้โยชิชงสวยๆสุทธิเกียรติ โอ้ย ว่าไม่ยอดเปิดได้ ชงสวยๆสุทธิเกียรติลูกนี้ไม่ พลาดอีกแล้วว่างั้นนะ
ตะพือได้แต้ม
รู้แต้มมาด้วยสนุกดีครับลูกนี้ว่าไง
ตะพึดตะพือได้แต้มเป็นส่งสิบแปด
ตีมมาครับวาทีพันตีประชาราชที่อาจารย์ครับ ไปต่อครับชมเกม ว่าไงโอ้ เสียงดีๆอย่างนี้นะครับ
สิบ เก้า
มพนาจัดให้ครับ
ออก
นี่คือชุดเล็กนะครับเสียงดังดีมากครับ
สิบ เท่า
เอาชมมันต่อ พี่น้องพนาเรา จะได้สนุกครับ นอนอยู่บ้านก็ได้ยินเสียงครับไปลุกมานอนลุกมาดูครับ
ตะพือได้แต้มเป็นส่ง สิบ สิบเอ็ด
ครับสิบสิบเอ็ด เสิร์ฟยอดโอ้ย
สิบสิบสอง
สิบต่อสิบสอง ณัฐวุฒิว่าไงลูกนี้เสิร์ฟออกไป
ออก ตะพือได้แต้ม
Pk House
สิบสิบสาม
คุณเพิ่ง เสิร์ฟหนักโอ้โหติดเน็ตครับลูกนี้
ตะพือได้แต้ม สิบสี่ สิบ
ว่าไงเสิร์ฟหนักลูกนี้เปิดสบายชงสวยๆสี่เตะติดบล็ โอ้โหแต่ชลบดีมากครับ
พีเคเฮาได้
ทุกปีนี่โอ้
ตะพือได้แต้ม
พนาครับไทยธรรมชาติ ไม่มารบกวนให้พี่น้องพนาเราได้ชมตะกร้อได้อย่างสนุกครับ
ตะพือได้แต้มสิบเอ็ดสิบหก
ณัฐวุฒิบุญเพิงเสิร์ฟลูกนี้ ว่าไงสุทธิเกียรติพันเสนแก้วเรียบร้อย
สิบเอ็ดสิบเจ็ด
ว่าไงณัฐวุฒิบุญเพิงตาแต้มเปิดไปหรือเปล่าต้องแก้ไขไม่ไหวครับลูกนี้
สิบสองสิบเจ็ด
ลูกนี้โอ้โหจะจี้มาที่ปรเมศ
ตะพือได้แต้มเป็นส่ง สิบแปดสิบสอง
สิบแปดสิบสอง ลูกนี้หยอดได้อยู่ซันนี่ตีตุ๊กแกส่งให้สวยลูกนี้เตะเอาโยชิเกียวโอ้ไม่ไหวแล้ว
สิบแปด สิบสาม
สิบแปดต่อสิบสาม มาละแต้มมาไงลูกนี้ ผู้ตัดสินชี้ไปที
ดี ตะพือได้แต้ม่สิบเก้าสิบสาม
ต้องขอขอบคุณท่านตุลาวงศ์ครับ โอ้ยตาละแต้มครับโอ้ย
สิบสามยี่สิบ
กำไรคนดูหรือเปล่าครับโอ้
ได้แต้มยี่สิบเอ็ดสิบสามเกมศูนย์หนึ่ง
ย เซตตาฉีเดี๋ยวประกาศให้นะครับว่าไงลูกนี้เสิร์ฟมา ชงให้สวย บอลสุดเกียร์เรียบร้อย รับสร้างบ้านครับ Pk House จากเรืออำนาจเจริญอุดหนุนกันได้ครับ เสิร์ฟลูกนี้ออกไปครับ
สามศูนย์
สามต่อศูนย์เสิร์ฟลูกนี้ได้อยู่ซันนี่ส่งให้สวยสี่ราชนาวี
สามหนึ่ง
เสิร์ฟยอดเปิดได้ ชงให้สวย สี่ราชนาวีเอาครับโอ้โหโยชิเกี่ยวได้ไง ลูกนี้ ครับบอลสุดเกียรติครับโอ้ โยชิครับไม่มีใครไม่รู้จักเขาครับ
ออก สองสี่
ไป Pk House ณัฐวุฒิบุญเพิงแชมป์ไทยลีก ส่งให้สวยสุทธิเกียรติท่านเซนแก้ว
สองห้า
ดูเกมเสิร์ฟของณัฐวุฒิบุญเพิงแชมป์ไทยลีกว่าไงเปิดได้โยโชกขมนิดหน่อยลูกนี้ยังได้อยู่ โอ้ย เตะได้ไงครับลูก
สอง หก แต่เพื่อนเพื่อนได้แต้มเปลี่ยนเจ็ดสอง
เราได้รับเกียรติจากท่านสสนายไม่พันธ์ครับมาเป็นประธานในพิธี
ดี
มอบ
เจ็ดสาม
พิสิทธิ์ทิพย์ปาโป้ลูกนี้โอ้ยนิดเดียวฮะ
เฮาได้แต้มเจ็ดสี่
เจ็ดต่อสี่ครับลูกนี้เสิร์ฟนางเปิดได้ชงสวยๆสี่ราชนาวี
Pk House ได้แต้มเป็นส่ง
เรียบร้อยครับ
ห้าเจ็ด Pk House ได้แต้มหกเจ็ด พุทธพือได้แต้มเป็นส่ง เก้าหก แต่พุทธพือได้แต้มเสหลัง สิบเอ็ดหก
เป็นต่อหกครับตะพุตะพือเสิร์ฟลูกนี้ซันนี่ตึงสองสวยๆซีดาวีเตติดบล็อกดาบสองว่าไง พีเคเอา
Pk House ได้แต้ม
ไม่เหลือครับลูกเที่ยงคืนครึ่งแล้วครับไม่มีแฟนตะกร้อหนีไปไหนเลยครับอย่างว่าเกมมันมันครับเสิร์ฟหนักลูกนี้ว่าไง
Pk House แปดสิบเอ็ด Pk House ได้แต้ม
โอ้ ลูกนี้เตะออกครับเอา
Pk House ได้แต้มเป็นส่ง สิบเอ็ดสิบ
จัดไปใต้ละแต้ลูกนี้เป็นไง
ดี
โอ้
พุทธพือได้แต้ม
ลูกนี้ ปีนี้
สิบสองสิบ
น่าจะไม่มีอะไรครับบัตรสงกรานต์ขึ้นครับดูเกมครับต่อสิบสองลูกนี้ว่าไงจงสีราชนาวีเรียบร้อยลูกนี้
Pk House ได้แต้ม
เอาละครับ
สิบสองสิบเอ็ด
เป็นครับ
Pk House สิบสองเท่า พุทธพือได้แต้ม สิบสองสิบสาม
ชงมาจอช่วยเกียรติยอดเบาๆลูกนี้
ตะพึดตะพือได้แต้ม สิบสองสิบสี่
สิบสองสิบสี่ครับ ดูไม่ออกเลยว่าฝั่งไหนจะเป็นฝ่ายชนะชงก็สวย ลูกนี้ โอ้เรียบร้อย
ได้แต้มไปส่ง สิบห้าสิบสอง
ต่อสิบสองครับ ห้าได้แต้ม
ตะพึดตะพือได้แต้ม
เฉือนเบาๆครับวันนี้เฉือน
สิบหก สิบสอง
หกต่อสิบสองลูกนี้เสิร์ฟ
พือได้แต้ม สิบเจ็ดสิบสอง
สิบสอง ถ้าเสิร์ฟลูกนี้เปิดได้ครับชงสวยๆสี่
ดี
เรียบร้อยลูกนี้ตีล่าสุดครับ
สิบสามสิบเจ็ด
ต้องพึ่งเขานะครับมาหรือเปล่าครับมาหรือเปล่าเปิดได้ครับโถงสวยๆลูกนี้อยู่โอ้
Pk House ได้แต้ม
ไม่อยากจะเชื่อครับลูกสิบเจ็ด
สี่ สิบเจ็ด
ลูกเสิร์ฟลูกที่สอง ลูกนี้นะได้อยู่โอ้โหนิ่งมากครับโยชิ โอ้
ได้แต้ม
ย ต้องชมเจ้าโยชิครับเล่นชงของตะพื้นตะพือครับ
สิบสี่ สิบแปด
สิบสี่สิบแปดว่าไง อีกหนึ่งลูกโอ้ยสายสุดครับลูกนี้
ได้แต้มสิบแปดสิบห้า
เจ้าจ้อยครับการครับแชมป์ไทยลีก ว่าไงเปิดได้ โชว์สวยๆสี่ ลูกนี้เรียบร้อย
เฮาได้แต้ม
เอาละครับตามมาติดๆครับสิบหกต่อสิบแปด
สิบแปดสิบหก
ลูกเสิร์ฟตาลาแต้มลูกนี้นะโอ้พิกเน็ตลูกนี้
ได้แต้ม
โอ้ลูกนี้ทำยังไงครับลูกนี้
สิบหก
สิบเก้าสิบหกดูกันต่อ ลูกนี้นะเปิดสบายชงหน่อยลูกนี้สี่แล้ว ลูกนี้เต็มแผ่นหลังของเจ้าบอล
แต้มเดียวเกม สิบหก ยี่สิบ
อีกแต้มเดียวเกมครับ ว่าไงเกมไม่เกมลูกนี้เสิร์ฟมาอย่างได้อยู่แต่ว่าจะเพื่อ แชมป์ปีนี้ตกมาเป็นตะพื้นตะพือครับผมครับโอ้ย
เส้นหลัง
สุดๆครับคู่นี้ครับ
ผลการแข่งขันในเซตที่สามตะวันตะพือชนะด้วยคะแนนยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก